สวัสดีครับอาจารย์หนิงจากกลุ่มธรรมะโลกทิพย์นะครับ วันนี้มีคำถามจากทางบ้านนะครับ ถามมาว่าการ ถวายน้ำพระพุทธรูป ผิดไหมครับ ควรทำไหม ผมขอตอบก่อนเลยนะครับว่าไม่ผิดครับ ทำแล้วก็ได้บุญครับ ไม่มีข้อใดผิดเลยนะครับ แต่ แต่มี หลาย ๆ ท่านที่สงสัยนะครับ อาจจะเสพสื่ออะไรมาจากไหนที่ไม่เอา เดี๋ยวผมมาเคลียร์ให้แล้วกันครับ ใช้เหตุผลนะครับ ใช้เหตุผล โอเค ทำไมเขาถึงถวายน้ำพระกันนะครับ มันก็เป็นธรรมเนียมไทยครับ มาทำมาเรื่อยๆ คือการ กิมมิคจริงๆเนี่ยมันก็คือ เขาต้องการผลอย่างหนึ่งในการถวายน้ำพระ ผลลัพธ์ที่ต้องการนั้นคือ แสดงความ เคารพศรัทธาและรำลึกถึง พระ เราเรียกว่าพุทธานุสติ นะครับ เราเรียกว่าพุทธานุสติ ถ้าเราไม่ถวายน้ำ เราไม่มีอะไรถวายเลย เท่ากับว่าเราอาจจะลืม นึกถึงพระ ใช่ไหมครับ แต่คนที่ทุกเช้าเขาเอาน้ำไปถวาย นั่นหมายถึงว่าเขานึกถึงพระ ทันทีที่เรานึกถึงพระ นั่นหมายถึงว่าอะไรครับ เราได้บุญใช่ไหมครับ เราได้บุญ เพราะบอกแล้วว่า เป็นกรรมฐานอย่างหนึ่งนะ เราเรียกว่าพุทธานุสติ เป็นการนึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธรูป และถ้าเกิดว่ารูปรูปปั้นนั้น หรือรูปภาพนั้น เป็นพระสงฆ์ล่ะ นะครับ เราก็เอาน้ำไปถวายรูปปั้นของพระสงฆ์ อันนี้เรารำลึกถึงพระสงฆ์ใช่ไหมครับ เรียกสังฆานุสติ ได้บุญไหม ได้บุญสิครับ ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิดเลย งั้นคุณไม่มีน้ำก็ได้ คุณเอาดอกไม้ ดีไหม ดอกไม้ไปถวาย ดอกไม้ไปถวาย คุณไม่ต้องสนใจดอกไม้ คุณไม่ต้องสนใจน้ำ แต่คุณสนใจว่าจิต รำลึกถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ดังนั้นตรงนี้เป็นบุญทั้งหมด คุณอย่าใส่ใจ น้ำหรือดอกไม้ มันเป็นเพียงแค่เครื่องมือ เหมือนกับคุณทำกรรมฐาน คุณพุทโธได้ไหม ได้ คุณนะมะพะทะได้ไหม ได้ นะ คุณมองลูกแก้วได้ไหม ได้ คุณทำอะไรก็ได้ ตัวสื่อตัวนี้เขาไม่สนใจ มันแล้วแต่คนถนัด หรือแล้วแต่คนชอบ หรือแล้วแต่คนนั้นสามารถจะหามาได้ เช่นหาน้ำมาได้ ฉัน ฉันสะดวก เอาน้ำมาให้ แต่ฉันไม่ หรือบางคนไม่สะดวกเอาน้ำ บางคนบอกว่าบ้านฉันขายดอกไม้ หรือหน้าบ้านเขาขายดอกไม้อยู่ ฉันสะดวกวิ่งไปซื้อดอกไม้มา ฉันชอบดอกไม้มันหอม ฉันอยากจะเอาดอกไม้นี้ถวาย ก็ได้ ตรงเครื่องไม้เครื่องมือวิธีการ ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอามาพูดกัน แต่เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่เครื่องมือ ที่ใครจะใช้อะไรก็ได้ เพื่อต้องการผลให้เรารำลึกถึงพุทธาพุทธอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ผมไม่เห็นว่าผิดตรงไหน แล้วคนที่ใครก็ตาม ที่บอกว่าตรงนี้ผิดผมไม่ขอเมนชั่นอะไรผมไม่เกี่ยวผมสอนในแบบของผมที่มีหลักการและเหตุผลที่เป็นกลาง ถ้าเกิดคุณมัวแต่โฟกัสแต่ว่าน้ำไม่ควรถวายไม่ควรถวาย มันทฤษฎี ทฤษฎีจ๋าหรือเราเรียกว่าสุดโต่งไปข้างใดข้างหนึ่ง อย่าไปว่าใคร เขาจะใช้อะไรถวายจะเป็นก้อนหินมาตั้งหน้าพระ แล้วก็กราบไหว้ก้อนหินนั้นอ่าไม่ต้องตั้งหน้าพระก็ได้เอาก้อนหินธรรมดาไปตั้งไว้บนพานแล้วก็กราบไหว้ก้อนหินนั้น ใครบอกว่าคนคนนี้ผิดสรุปไม่ได้นะสรุปไม่ได้ เพราะเขาบอกว่าเขาไม่มีพระพุทธรูป ที่บ้านเขาไม่มีเงิน แต่เขาเอาก้อนหินมาตั้งเพราะดูแล้วหินเนี่ยขึ้นเป็นสามเหลี่ยมดูคล้ายๆพระพุทธรูปเขาไม่มีเงิน เขาจึงเอาก้อนหินนี้เขาติต่างว่าเป็นพระพุทธรูปทำให้เขานึกถึงพระพุทธพระพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขึ้นมา ได้บุญไหมได้บุญเท่ากันกับ การที่มีพระพุทธรูปจริงๆมาตั้งสำคัญที่ใจไม่ได้สำคัญที่ก้อนหิน ไม่ได้สำคัญที่น้ำ จบแค่นี้ครับ